ผมและเพื่อนๆกำลังเล่นมินิเกมเก่าๆ เพื่อระลึกความหลังกันอยู่ คนชนะจะได้เงินจำนวน 1,000 บาท ว้าว แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ทุกคนกำลังดูคลิปของผมอยู่ ทุกคนรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ทุกๆครั้งที่ผมฆ่า hunter ได้ ผมจะได้รับ airdrop ที่บรรจุไปด้วยปืนแบรนด์เนมสุดแพงจาก Hypertech Sniper ไปจนถึง Ultimate Laser Cannon เป้าหมายของผมก็คือการสั่งสอนให้มันรู้ซึ้งถึงความทรมาน และถ้าผมตายแม้แต่ครั้งเดียว คลิปนี้จบทันทีใครที่เชียร์ผมอย่าลืมคอมเมนต์1เชียร์พวกมันมีนซูโรคอมเมนต์2ที่สำคัญเลยใครไม่ยอมกดไลค์ตอนนี้คนละไลค์เท่ากับพวกคุณกระจอกพร้อมแล้วไปดู ขอซูมดูหน้าชัดๆดีวันนี้ผู้เข้าแข่งขัน <laughs> ไอ้นี่หน้าตาแก่หน้าตาติงตอง ส่วนนี่อะไรเนี่ยขี้โกง
เอามึงสิติงตอง
ส่วนนี้คนขี้โกงส่วนนี้คนขี้โกง <laughs> ไม่มี
เหมมึงก็โกงเหมือนกันแหละไอ้ฟ้าใช่ปะ
ผมผู้เข้าแข่งขัน
โกงนะครับไม่มีโกงโกงอะไรครับ
ไม่มีโกงไอ้เอาโกง
อธิบายก่อนเลยวันนี้นะ เรา3คนเนี่ยไม่สามารถ game mode ได้ดูเนี่ยผมลอง game mode นะ game mode ไม่ได้เฮ้ยได้แค่ survival
เฮ้ยเออว่ะ เก็บหมดไม่ได้เลย อันนึงนะแต่คลิกมิสเตอร์เลียสยังทำได้นี่หว่า
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้อธิบายง่ายๆเลย ถ้าพวกคุณสามารถฆ่าผมได้เนี่ยเท่ากับว่าผมตายทันทีเลย แต่ว่าถ้าผมฆ่ามังกรได้ พวกคุณแพ้ เอางี้ไหม
โอ้ฆ่ามังกรได้ผมแพ้ฆ่ามิสเตอร์เลียสได้ผมแพ้ฮะ
อะไรไม่พูดไม่อธิบายซ้ำเริ่มเลยแล้วกัน go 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 ผมมีแผนการอยู่
เอามาเริ่มเลย
เราต้องหาของเว้ยถ้าไม่มีของเนี่ย5 ทีแรกเราตายแน่นอน แล้วใครมันขยันแท็กเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
น้อยป้าได้ ครับดาบก่อนเลย ระหว่างนี้ผมคงไปหมู่บ้านดีกว่า ใช่ไปหมู่บ้านเพื่อหาของ ผมว่าจะมีของนะผมขอเดาเลย บ้านหลัง ซ้ายมีของไป perfect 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 เตียงด้วยเตียงสำคัญจะได้ระเบิดบึ้มมังกรง่ายๆ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวล โอ้ เดี๋ยว มุมขวาบนมันมีรูป airdrop อยู่ แล้วก็มันมีรูปหน้าไอ้มินกับไอ้เทาไม่สิหน้าไอ้มินกับไอ้ปลามันสีเทาอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ โอ้ เอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะ มาดิจ้าน้องๆมาดิจ้าน้องๆไหนวะผมว่าผมพร้อมแล้วขอฆ่าคนแรกก่อนเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่า
มาดิเพื่อน เฮ้ยมันโกงมันโกงไอ้ผ้า
ไม่มี
เฮ้ย
มันมีโทเท
โกง
อะไร
มมันมี
ไม่มี
อ่ะ
โทเทม
โกงไม่มีโกงไม่มีโกง
มันมีโทเทมกูตีมันได้แล้วมันมีโทเทมเพื่อน
เฮ้ยเรากูไปหาของมาเสร็จแล้วอยู่ไหนวะกูไปฆ่ามึงเดี๋ยวนี้แหละ
ไหนไหนโอ้โหฮะ
อ้าวมามึงเจอกู อาแต่ว่าโกงเหรอ ฮะ
อันนี้ไม่สู้หนีก่อนหนีก่อน
มันมีโทเทมเพื่อนเอามันที
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย เอามันเลยเบน เอานี่ไปเอานี่ไปเอานี่ไป
สวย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 
ได้ ได้อุตส่าห์เตรียมตัวพร้อมแล้วว่าเอา game mode ออกเอาเอฟเฟกต์ออกไอ้นี่มันกีฟได
อะไรกิฟอะไรไม่มีกิฟทั้งนั้นน่ะโอ้ไม่รู้จักไม่รู้เดี๋ยวจะกิฟอะไรน่ะ
้
ฝีมือล้วนๆเว้ย
ไม่ได้การแล้วคุณผู้ชมผมหาที่ตั้งหลักปักฐานก่อนตอนแรกผมนึกว่ามันจะปลอดภัย แต่ว่าผมเจอ ฟ้าเพื่อน
อ๋อ
อาลามาบา
อ๋อ
เอลาเอลา
อะไรวะเนี่ยเอามาจากไหนวะเนี่ย
ว้าว
โอ้ยคนขี้โกงเลยตามล่าดีกว่าอยู่ไหน
ว่าแล้ว อาลามามา เอลาเอลาตาเบะเพื่อต้อนรับของ airdrop ที่กำลังมาหาผม แล้วใครมันอะไรรวยๆนะเฮ้ย โอ้
ไอ้เบียมันอยู่แถวนี้แหละตามหามันเร็ว
ย ทุบทุบทุบผมต้องมีที่ขุดนะเนี่ยกล่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคุณมีอะไรครับคุณมีอะไรครับเนี่ย
เอ้ยไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกอุ้ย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 ปืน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 
มันดึงมามันดึงมา
ใครดึงใครดึง
เก็บไม่ได้วะทำไมไม่เก็บไม่ได้อะ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แม่งกองอีกแล้ว
ใครกองไม่มี
ไอ้ขี้โกง อุ้ยอุ้ยดูดิกระสุนมันเก็บได้แค่เฉพาะมันน่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
โอ้ยโกง อ้าว โกงจัดเลยกระสุนเก็บไม่ได้
อาลาเลลาเอลาเลลา เขาเรียกว่าได้จาก airdrop ครับน้องไม่เกี่ยวกันเด้อผมฆ่าพวกคุณไป2 ทีนะเอ้ย
เอ้ย
เอาว่าปืนอะไรวะเนี่ย XL Ultra Night Hole ผมลองแบบกระโดดยิงได้ปะ ตายโอ้ นึกว่าตายโอ้ my god We found enemy We found enemy 101 We found enemy 101
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอลาเอลา
เอ้ยเอ้ย เอาบีดีกว่าเฮ้ยได้ไง ได้มาอยู่นั่นเอาไอ้บี มาดิมาดิมาดิ ยิงมาดิ ยิงไม่เข้าหรอกเว้ย มายิงมายิงมา มี pickaxe เอาไงเจอ
มาดิ
pickaxe ฟาด ยิงดิเอาแค่นี้เองเหรอเฮ้ยเก่งแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เหรอ เออ
ไม่ได้เก่งอะไรนี่หว่าพอไม่โกงไอ้มีนพอไม่โกงไม่เก่งอะไรนี่หว่า
แหมนายก็โกงเหมือนกันนี่
เฮ้ย
นายก็โกงอ่ะนายก็โกง
พี่แหลจ้าถือปืน
โอ้ยโอ้ยไปเลยจ้าขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
พี่แหลจ้าถือปืนว่าแต่ หนีแล้วปืนจะหมดปืนจะหมด หนีก่อนดีกว่าอันตรายจัดเลยไอ้ป้ามันใส่ดูมันใส่ชุดสูทดิผมต้องมีชุดเกราะเหมือนกันเว้ยไม่งั้นไม่ไหวเว้ย โอ้ my god อุ้ย ลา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 
หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนโดนโดน ยิงลงกูยิงโดน
หวัดดี
ได้
หน้าหนึ่งข้าหนึ่งเหรอใครมีนเหรอใครมีน โอ้ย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 
เอ้ย
ปืนกูจะ
โอ้ย
เอา
พังแล้วเพื่อน
เจอปืนกูหน่อย
วัตตะ เอาอีกแล้วอ่ะ
ตายแล้วเด้อ
หนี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 
บีระวังดูดิบีหนีหนีหนี
หนีอยู่เพื่อน
โอ้โห
กูดีแล้ว
ไอ้บีนไม่ไหวนี่หว่าพอปืนเดียวกันเนี่ยโอ้ โอเครอดรอด ไอ้มินมาไงเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ไหนพี่ไปด้วย
ไม่เพื่อนกูยิงไปสองนัดมันไม่ตายยิงกูนัดเดียวตายว่ะหมายความว่าไงวะเพื่อน
ไปฆ่ามัน
โอ้ย
มันเจ็บบ้างไหมเนี่ย ปืนก็ปืนเดียวกัน
โอ้ย ปืนพังปืนพังโอ้ยพี่ขอร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องอย่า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 
เฮ้ยไอ้ฟ้าปืนกูพังเพื่อนปืนกูพัง
เอ้าไอ้บีกูมีอยู่แต่กูไม่มีลูก
แถวนี้มันปลอดภัยไหมเนี่ยตอนแรกเหมือนผมเจอพีเลเจอร์ถือปืนแถวนี้มัน ไม่มีแล้วเนาะ ผมว่าเป็นอย่างนั้นอุ้ยมาอีกเซตหนึ่งแล้วตาเบ้รับของเออของสดๆร้อนๆเลยเว้ยโอ้ยปืนช็อกโกปืนช็อกโก วิเจอ ทุกคนเจอ ฟาเรนไฮต์
โอ้ยเบเบมันอยู่ต้นไม้มันอยู่ต้นไม้
เฮ้ยกูเห็นแท็กแล้วเพื่อน tracking
แล้วมันจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนดาววะ
โอ้ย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  no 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 ขอข้าวหน่อยได้ไหมขอข้าวได้ไหมขอข้าวได้ไหมคนหนึ่งใครก็ได้
หนีไปไหนมาดิ
ขอข้าวคนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้น้องวันนี้แหละจะจบคลิปแล้วมาจบคลิปแล้วมามีอะไรจะบอกคนดูไหมฮะ
บอกอะไรอ่ะ
จบคลิปแล้ว โอ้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  เอาหรอเอาหรอ
reload แบบเพื่อน
อุ้ยอุ้ยพี่โดนพี่โดน
ว้าว
มันไม่ตายมันไม่ตายดูดิ
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไง
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยทำไมมันไม่ตายมันโกง
ไม่มีโกงนะ ไม่มี โกงนะ
ไปไหนโกงไอ้โกง
วันนี้แล้วภารกิจสำเร็จภารกิจสำเร็จดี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 โอ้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 หนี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 โอ้โอ้โอ้คลิปนี้ไม่แต่หนีเนี่ยสู้แบบเดียวแล้วก็หนี เขาเรียกว่าเข้าออกเข้าออกเข้าออกเพื่อหาใช่ผมว่าต้องรีบหาของรีบมี full diamond แล้วก็ต้องไป Nether ไป Nether เสร็จหา ender pearl แล้วก็ไป The End เนี่ยแผนการเราไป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 
ตายเหรอตายเหรอขี้โม้หรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย RPG ยิงขนาดนี้มันไม่ตายดูดิดูดิ มันโกงมันโกง
โกงไอ้มีมันขี้โกง
โกงบ้าอะไรวะไม่มีเว้ย โอ้ยไม่ RPG ได้ยังไงเนี่ย
เอ้า airdrop ไง
เออ airdrop เงี้ย
drop อะไรวะ
อุ้ยดูดิเอาไปเจียตัวยังไม่ตายเลย
รออะไรอ่ะแต่ดูมันโกงชัดเลยโอ้
จะตายแล้วตายแล้วตายแล้วขอร้อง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 
โกงจัดเลย เอ้า
โอเค2-1 2-1นี่ มารับ airdrop แบบเท่ๆที่แอตแลนติกนี่ มาแล้ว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 ขอปืนใหม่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  สวยโอ้ยมาส่งแต่ airdrop เอากูไปด้วยดิไม่อยากเล่นแล้วโดนลุมเนี่ยเบื่อเว้ย มีขาว เจอมีขาวเฮ้ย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 ใจเย็นดิเฮ้ย
เออ เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยกู friendly กู friendly กูมาเปิดด้วย เออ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 กระสุนกระสุนกระสุนนะของดีของดี Crying Obsidian
เออ ไป คุณไปแล้วคุณก็ไปดิคุณไปคุณก็ไปไปดิ คุณไปดิคุณไปดิคุณไปดิ
เฮ้ยมันไส้
คุณไปดิคุณไปดิคุณจะมาไหมออกไปเลย
เอ้ยไม่เอ้ยเอางี้เปล่าเนี่ยเดี๋ยวไปด้วยขอไปเปิด airdrop ด้วยได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะแล้วคิงโอขอดูดิเมล
ไม่ได้ คุณใส่ชุดเกราะอะไรอ่ะคุณถอดกันดิที่นี่เขาไม่มีคนชุดเกราะนะ
เอ้ยไงใส่เลยนะชุดกงชุดก่ออ่ะ
โอ้มันชุดเกราะธรรมดาดูดิมึงถอดดิมึงอยากชุดเกราะอะไรชุดเกราะเนี่ยเท่าไหร่บ้าปะเนี่ย
ถอดแล้วฆ่าเปล่าห้ามฆ่านะ
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าถอดดิ
อ๋อ เอ๊ถอดแล้วถอดแล้วอ่ะเป็นไง friendly เห็นปะ
ฮะเฟรลี่อะไรวะ
เนี่ยก็ friendly เนี่ยขอไปเปิด airdrop ด้วยดิ ได้ได้ได้เราได้
ทำไมตอนแรกไม่ตายวะกูนึกหน้าเหวอเลยเมื่อกี้ ว้าว อะไรอ่ะ โอ้โลกหมดเลยโลกหมดหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโหดูมันดิ มันเอาอีกแล้วเนี่ยไอ้มีนกับไอ้ฟ้าลองปืนกันอีกแล้ว แต่ว่า อย่าพูดอย่างพูดอย่างนี้เลยผมก็ได้เหมือนกันแล้ววะเฮ้อ plasma pistol กันปืนที่ทำอะไรได้เนี่ยอูกว่าจะมาปืนสองรอครึ่งคลิปเลยมั้งเนี่ย หุย หุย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  หุย ว้าว damage 7แล้วก็ยิงรัวด้วย โอเค perfect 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 โอเค airdrop มาเลยมาเลยมาเลย รอบที่3ปลอดภัยโล่ง เย้รอบนี้มาจากฝั่งประเทศอินเดียไม่เอาปืนแบบว่า ปืนเกนะขอปืนแบบดีๆได้มา65อย่างเงี้ยสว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 ยจ้าสวยจ้าโอ้ทองโอ้มาทำแอปทองได้ เก็บดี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 ว้าว What Oh my god Widow Maker ปืนอะไรวะเนี่ยลองยิงดูดิ ลอง reload เบียว เบียวเบียวจี๊ดเบียวจี๊ด <laughs> โดนแน่พวกนี้ เดี๋ยวขอหาก่อนน่าอยู่แถวนี้แหละมั้ง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยใครมาตอนไหน
โอ้ โอ้ โอ้
สวยเพื่อน
ไม่น่ามาเลย
ไว้กระจอกมาฝึกมาใหม่
3-2 ได้ยังไงวะ
ไปฝึกมาใหม่
มันไม่แรงเลย ไอวีไม่ตายด้วยเมื่อกี้คืออะไรอะโอ้ยมีมันค่ายเป้ารัวเลยเพื่อเอา airdrop มันรู้ไต่เราแล้ว มันรู้ไต่เราแล้วโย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  ซอมบี้บ้านนี้มันแจ๋วแจ๋วโหดดีว่ะ แจ๋วโหดดีว่ะ
เอาตัววะ
โอ้โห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 ซอมบี้บ้านไหนถือปืนวะเนี่ยทุกคน
ใส่แค่วอร์มเปล่าเอง
แล้วปืนโหดด้วยประเด็น
หมกละห้านะหมกละห้านะไอ้ฟ้า
ตาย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  โอ้ โห โอ้ตายเฮก มาแล้วเสียงเครื่องบินมาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ย yes เฮ้ยเฮ้ยคุณมีอะไรครับคุณอะไรครับคุณอะไรครับ
ไอ้ฟ้าช่วยกูด้วย
มาแล้วมาแล้ว
กูจะตายเพื่อน เหลือหนึ่งหัวใจ
รอบหน้าเอาดีพีออกนะ
เอาดิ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 โอ้ย มีหมวกเต่าโอ้
ตายหนึ่ง โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย
ไม่ตายอะไรมีนะครับ ปืนเอเปกเหรอ อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าที่พี่ดิ โอ้ย เฮ้ยจะเอา airdrop ฮัลโหล
ไม่ให้ไม่ให้ไม่อุ้ยไอ้ปืนเต็มเลย
ไม่ให้ เฮ้ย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 ยิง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 
อุ้ยไม่ตายไม่ตายขอหิวเพื่อน
ทำไมมันถึกยังไงนะไอ้บี
นั่นดิกูบอกแล้วมันโกง
ไม่โกงโกงอะไรวะไม่โกง
โอ้
ไอ้ฟ้ากูยิงมึงเนี่ยดูกูยิงมึงนะ
ดูปืนมันดิดู ปืนมันดิ โอ้ย
สวยสวยพี่
ดูกูยิงมึงแม็กเดียวมึงตายยิงไอ้ข้าวไม่ตายแม็กนึงอ่ะ
มันแหก
กูโกงโกงโกง
ขอ airdrop ขอ airdrop พี่อาร์ขอ airdrop
มันแหกโกง
ไอ้กระสุนกูหมด กูหมด กระสุนหมดไอ้บ้าไอ้บ้าไปเอาของยังไปเพื่อน
เอาเราเพื่อน
ขโมยของเอาไปเลยไปเลย
อย่า
ของไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
ค่ายบินคือจบเว้ยทุกอย่างคือจบ
จบบอจบจริงเหรอฮะเหลือกูได้ไง
เองมันของกล้วยๆของขนมปังอ่ะ
กล้วยเหรอกล้วยเหรอกล้วยเหรอกล้วยกล้วย
ของเจปังอ่ะ
กล้วยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วย
เจปังอ่ะเจปังรู้จักเจปังปะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เจปังอ่ะ
รู้จักแต่อินนาซึมะอาราเวนอาราเวนน่ะรู้จัก โคตรขี้โกงเลย
โกงบ้าโกงบอลแล้ววะโน
ตัวโคตรถึกอ่ะไอ้ยิงไอ้มียิงแบบแม็กยังไม่ตายอ่ะ
มันยิงหน้าสะบัดอ่ะดีหน้าสะบัดดี
รออะไรอ่ะ
วู้ปืนอามาเทราสึ What เฮ้ย วู้ อะไรนะ
โอ้ยมันตายตายตาย
ว้ามันว้ามามันว้ามา โอ้ไม่เป็นไร53 53ใครมันทิ้งเกาะวะ อาริกาโต
ไอ้ฟ้า
อาริกาโต
เอาก็
ใครมันทิ้งเกาะวะ
เอ้ยอย่าขโมย
ไปเราไปหาของเพิ่มครับคุณผู้ชมดูนะ game mode ไม่ได้นะเนี่ย game mode ไม่ได้นะเนี่ยกดไม่ได้เลยกดไม่ได้เลยนี่ game mode ไม่ได้เนี่ยเห็นไหม ไม่มีโกงนะครับไม่มีโกงไอ้พวกนี้มันขี้อ้างไง <laughs> เราเวลาลุย Nether Fortress เพื่อหา Ender Pearl สวัสดีน้องสาว ปังนัดเดียวแตก yes ทิ้งอะไรดีวะ ดาบไม่ต้องมั้งดาบไม่ต้องใช้ ดาบไม่ต้องใช้ดู <gasps> โอ้ โย่ แป๊บนึงนะทุกคน ผมเหมือนผมได้อะไรมาเข้ามือมาโอ้ damn boy ผมว่าผมเจอปืน ultimate แล้วว่ะ ต่อ ว้าย
อะไรวันนี้เพื่อนเรามาเจอได้ไงเนี่ยโอ้ยแย่งเลยแย่งเลยไม่ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรปืนอะไร
ไม่เนียนไม่เนียนไอ้ฟ้าไม่เนียน เฮ้ยเอ็งก็ถึงเหมือนกันนี่หว่าเอ็งถึงเหมือนกันนี่หว่า
ไม่ถึงเว้ยไม่ถึงเว้ยเขาเรียกว่าหลบหลบหลบทุกนัด เอาดิเอาดิ
โอ้ยกระสุนจะหมดแล้วไอ้ฟ้าใจเย็นเพื่อน
อะไรอะหมดนะเพื่อนเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ตายเลยวะ
ไปไหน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 
ไป
โอ้โห ปืนมันดีแต่ว่ายิงคนถึกไม่ไหว damage แบบว่าเดือโคตร baby อะไอ้ดับลูกที่สองอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นลูกสุดท้ายหรือยังนะถ้ามีเสียงอยู่ก็คือยังได้อยู่ ว้าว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 จักรแรดจักรแรดจักรแรดเปิดดูหน่อย โอ้ มีล่าขุมทรัพย์มีบูปงบูปิ้นแต่ใครสนเขาสนอัน
เห็นปะ
BM 900ขอลองยิงดูดิ อะไร ไอ้ฟ้า
อะไรใครทำอะไรเฮ้ย
ไม่ตายได้ไงอ่ะ โอ้ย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 
แค่นี้นะแค่นี้ไม่เท่าไหร่เจอนี่หน่อย
โอ้ยโอ้ย
shocking rifle ไอเมน
เราอยู่เพื่อนกูยิงมันอยู่ข้างหลังเพื่อน
มันขยับไม่ได้แล้วเพื่อนมันขยับไม่ได้แล้วเพื่อนมันเจอกูช็อก
มันไม่รู้มันไม่รู้
อ้าช็อกช็อกช็อกอ้าตายมีตายมีมีตายมีตายมี
เอามันเลยฟ้าเอามันเอามันเอา
ไปไหนไปไหนเราไปไหนเอ้า
อ้า ฆ่าตัวตายไม่นับฆ่าตัวตายไม่นับฆ่าตัวตายไม่นับฆ่าตัวตาย
ไม่เกี่ยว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 
โอ้5-4 5-4อะไรวะ
หมดทั้งหมด
reload เอาเลิกเอาชัย ฟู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  ฟูฟู โดดเอาเลิกเอาชัยละเอาเลิกเอาชัย
ไปไหน
มา ฮ่า
ไอ้ฟ้า
เฮ้ยไหนมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
อ้าว
เออทำไปเยอะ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 
พอแล้วน้องพอแล้วขอลอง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 ไอ้ขอลองไอ้ขอลอง โอ้
ไปไหนน้องสาวน้องสาวทำพี่ไปเยอะ
มังกร
เฮ้ยแม็กหมดแม็กหมด
ไม่ใช่หรอ
มังกร โอ้ โห ปืนบ้าปืนบออะไรวะเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามันเร็ว
อ้าว
สวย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 
ว้าวโดนแรงระเบิดเลย
จะดักดักจุดดักจุดดักจุด
ดักเกิดดักเกิด
โอ้โห
กูปืนกูก็แรงเหมือนนี่วะ
โอ้โหโอ้
ไอ้ฟาร์มอยู่ข้างหลังเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
อ้า
มาไงมาไงน้อง
จะตายแล้ว อ้าจะตายแล้ว
เออเออมาไงมาไง ใครให้มา
จะตายแล้วทุกคนจะตายแล้ว
ใครจะตายเออใครจะตาย
โอ้โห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 
เออ
โอ้โห
เออ เออ
มันถึกจังวะ
เดี๋ยววิ่งวิ่งหนีอยู่นั่นแหละ
โอ้ โห โอ้โห
เออ
โอ้ปืนพัง
เออ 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 เออ
อ้าว
หาเรื่องเหรอหาเรื่องดีนะอ่ะ
อ้าว
จะตายแล้วเราจะชนะแล้วเว้ยวันนี้แหละเราจะชนะ
อ้าว ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ถ้ากูตายพวกมึงก็ต้องตายอ่ะ อย่าอย่า
มาดิ
อ้าวตามขึ้นอยู่ตามขึ้นอยู่
เอากูชนะเนี่ยกูยืนอยู่เนี่ย
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นนะ
ก็ได้ก็ให้มีได้ไง ไอ้มีไป Nether ไป
อะไรไอ้
Nether ไป Nether โอ้ยอะไรวะเนี่ย มังกรมันเยอะจังวะ
เรือค่ายถูกอีกเพื่อน
ตัวไหนวะเนี่ย
เรา
โอ้ยแต่ผมรู้ตัวไหน
แค่ จะยอมแพ้ได้หรือยังเนี่ยตายไป10 กว่ารอบแล้วเนี่ย
10 กว่ารอบก็แย่แล้ว
อะ
ยังนำอยู่เว้ยโอ้โห
นำหมอนำหมอนำไปไหนนำไปไหน
เพื่อน
ฮะ อะไรเพื่อนอะไรฮะ
ฆ่ามัน ฆ่ามันดิ
ไอ้ละ
นี่ไง เอาต่อเอาต่อเอาต่อสามแดงสามแดงสามแดงอุ้ยระหว่างนี้ มังกร มันเล็กแค่นิดนึงคุณผู้ชม ตัวไหนวะเนี่ยอุ้ย เหมือนเจอเหมือนเจอเหมือนเจอ
โอ้ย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 เบสมันจะฆ่ามังกรได้แล้วโยนมันโยนมัน
มาอยู่เพื่อน
ไอ้นั่นนาง
ไปเบสแล้ว
BMW ลา
เอากูฆ่ามันได้แล้ว
มังกรตายมังกรตาย
เอา
เย้เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วผมเท่าไหร่อะแต่ผมรู้ว่าผมตายน้อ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 ยสุดอะน้อยสุดอะ
เรา ตายสุดอะไรมึงตายเยอะกว่าชาวบ้านเลย
เออยิงว่าไปเออ
แม่งโกงยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายกูไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่โกงไม่โกงไม่โกงเจ็บจริงเจ็บจริงเจ็บจริง
โกงโกงโกง
Enchant ทุกอย่างแต่ลืม enchant ระเบิด ลืมทุกอย่างแต่ก็ลืมระเบิดเหรอน้องลืมระเบิดเหรอน้อง ไอ้มีนออกเกมเลยเหรอ
โกงโกงโกงไม่อยาก
โกง
เย้ ชนะโว้ย
โกง